สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้า นี่จ้า หมูย่างจ้า มาเด้อ โอ้โห ร้อนร้อนเหงื่อ <laughs> เดี๋ยวเหงื่อเข้าตาแป๊บนึง มาพ่อแม่พี่น้องหมูย่างก็น้ำจิ้มแจ่วด้วยจ้ะเด้อนี่ ทำเซตใหม่ๆเลยแล้วก็ข้าวเหนียว ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บมึงเด้อจ้ะเด้อ มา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 กินข้าวด้วยวันนี้ดูดูหมูตอนใหญ่ๆเลยนี่ ฉ่ำๆเลยอืม เนาะ กินตอนน้อยๆก่อน มาเด้อมาเด้อฉ่ำๆเลย อื้อหือ อื้อหือ ฝนก็จะมา แต่สงกรานต์ยังไม่ตกสักทีเลย โคราชบ้านผิวอะ ยกเขตอื่นเนาะ อำเภออื่น อื้อหือ โอ้ยฉ่ำ ฉ่ำมาก อื้อหือ แซ่บมาก ฟ้าวแต่พักเพิกไม่ได้หาเลย แซ่บ ธรรมดาฝนจะมาจ้า เสียงดังด้วยเด้อจ้ะเด้อเขากำลัง เช็ดรถเช็ดลากัน เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหพ่อแม่พี่น้องแซ่บ ตอนใหญ่นี่ จุ่ม ย่างเซ็ตใหม่ๆข้าวเหนียวร้อนๆ หมูเด้ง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 เลย ร้อน สันคอหมู ไม่ใช่สันคอ ไม่ใช่แบบตรงมันๆนะ ไม่ใช่คอหมูย่าง อันนี้มันสันคอ ถ้าคอหมูย่างมันจะมัน อืม อืม แมงวันก็ตอมเลยอะ สุกกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม เสียงเครื่องปั๊มลม อืม อืม มันจะอร่อยกว่ากันแล้วมันจะมีมันน้อย สำหรับคนไม่ชอบกินมันอย่างพี่อ้วนเนาะ มันมากหลายก็ไม่เอาไม่สู้ กับนี่พอได้ อืม ลองขึ้นไปขึ้นมา อืม